สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่คะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับคุยกับครูค่ะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูวณีและคุณครูวัชนีอีกครั้งนะคะ ทีนี้เมื่อครั้งที่แล้วค่ะ คุณแม่คะ
อืม
เราก็รู้กันไปแล้วว่า ภาษาท่าหรือภาษานาฏศิลป์มีความสำคัญอย่างไร วันนี้คุณแม่มีอะไรมาแนะนำบ้างคะในท่าเบื้องต้นง่ายๆ อยากจะแนะนำให้กับท่านผู้ชมหรือเด็กๆได้เรียนรู้กันแบบง่ายๆค่ะ
ค่ะ ก็ภาษาท่าหรือภาษาท่านาฏศิลป์เนี่ยนะคะ เป็นท่าที่มาจากธรรมชาติ เช่น ตัวเรา ตัวท่าน ตัวเราเนี่ย คือมาชี้ที่ตัวเราแทนที่เราจะเนี่ยตัวเราตัวฉัน
ค่ะ
เราก็มาจีบเข้าเป็นแบบนาฏศิลป์ไทยซะ แล้วเป็นกฎเหล็กนะคะ ถ้าเข้าอกต้องจีบด้วยมือซ้าย ตัวฉัน
มือซ้ายเท่านั้น
มือซ้ายเท่านั้นเป็นกฎเหล็กทางด้านนาฏศิลป์นะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเผื่อว่าจะบอกว่าตัวฉันทางด้านมือขวาใช้ได้แค่ชี้เข้าอกนะคะ
อื
นี่คือกฎเหล็กนะคะ
ม
กฎเหล็กเลยค่ะ
ค่ะ การที่จะเข้าตัวหรือตัวเราเนี่ยเราต้องใช้มือซ้ายก็คือมือซ้ายจีบเข้าหาหน้าอก
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
แต่ถ้ามีกิริยาใดกิริยาหนึ่งหรืออากัปกิริยาที่ชี้เราสามารถใช้มือขวาได้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่ต้องเป็นมือขวาค่ะ
อย่าลืม อย่าลืมนะคะมือซ้ายเท่านั้นในการจีบเข้าหาอกค่ะแล้วยังมีอะไรอีกบ้างคะถ้า
เมื่อมีตัวเราแล้วก็ต้องมีตัวท่าน
แตกต่างกันอย่างไรคะ
ตัวเราตัวฉันก็คือจีบเข้าอกนะคะ
ค่ะ
เมื่อมีท่าน ท่านก็คือสูงหนึ่งเราเรียกว่าสูงหน่อยนะคะ เราก็เรียกว่าท่าน
ค่ะ
เราก็จะไว้มือสูงหน่อยท่าน
อ๋อถ้าไว้มือนะคะ
นะคะ ค่ะ ทุก ท่านอะไรประมาณเนี้ย หรือเธอ ฉัน
อย่างนี้ก็หมายความว่าถ้าท่านเนี่ยก็จะเป็นสำหรับผู้ที่มีอายุวัยวุฒิสูงกว่าที่เราเป็นอยู่ถ้าการที่แสดงกริยาแทนคำพูดอันดับแรกนะคะตัวเราก็คือมือซ้ายจีบเข้าหาที่หน้าอก
ผู้ มีระดับหน่อยค่ะ ตัวเราตัวฉัน
ตัวเราตัวฉันหรือถ้าไม่ได้จีบแล้วเกิดเป็นกริยาที่ชี้เราสามารถใช้มือขวาได้แต่ถ้าท่านและถ้าเธอก็จะมีข้อแตกต่างอย่างนี้ว่าถ้าท่านเนี่ยเราจะใช้กับผู้ที่มีความสูงวัยหรือสูงศักดิ์กว่าหรือผู้ที่เราเคารพนับถือก็จะไว้มือด้านบนอ๋อเป็นการให้เกียรติค่ะ
ค่ะ ให้เกียรติให้เกียรตินะให้เกียรติ ค่ะ
สรุปง่ายๆอย่างนี้นะคะก็คือว่าใน3ท่าก็จะมีตัวฉันนะคะตัวฉันที่การใช้มือซ้ายจีบเข้าหาอกหรือตัวเรานะคะอันนี้คือแทนตัวเองนะคะ
หรือตัวเรา จ้ะแทนตัวเอง
ตัวท่านหรือท่านนะคะเราก็จะไว้มือบนนะคะไว้มืออันนี้สามารถใช้ได้ทั้งสองมือไหมคะ
ได้หมดค่ะได้หมดไม่จำกัดค่ะ
อ๋อได้ทั้งมือขวาก็ได้แล้วก็มือซ้ายก็ได้และสุดท้ายคือเธอซึ่งอาจจะเป็นคนที่มีวัยใกล้เคียงกันหรือเพื่อนนะคะหรือบุคคลที่เราใกล้ชิดสนิทสนมก็อาจจะเป็นเธอในการชี้ได้ทั้งมือซ้ายและมือขวาโอ้โหวันนี้ถือได้ว่าท่าง่ายๆแต่เราได้ความรู้ได้คุณประโยชน์ว่ามีความแตกต่างอย่างไรแล้วก็นำไปใช้ได้อย่างไรวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะคะที่วันนี้มาให้ความรู้กับพวกเราทุกคนนะคะแล้วพบกันอีกครั้งกับคุยกับครูในโอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ อา ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆนาฏศิลป์ไม่ยากนะคะ อยู่ที่เราฝึกหัด